สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเพจมรดกพระเครื่องนะครับ ทาง YouTube นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ วันนี้นะครับมีพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกุเก่ามาแบ่งปันนะครับ สนใจติดต่อหรือแอดไลน์เบอร์โทรผมได้เลยนะครับ บูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์กุเก่านะครับ เป็นพิมพ์กุเก่า นะครับ นี่นะครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะครับ บูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ นี่ครับดูเนื้อนะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ แต่กุก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่านะครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ ดูครับนี่ครับ กุบางขุนพรหมครับ นี่ครับ อ่าเนี่ยครับพี่ๆดูครับ นี่ครับ นี่ครับพระสร้างปีสองพันสี่ร้อยแปดถึงปีสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ หลังจากที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ มรณภาพปีสองพันสี่ร้อยสิบห้านะครับ ต่อมานะครับ มีการขโมยพระกันเกิดขึ้นในเจดีย์นะครับ เป็นเวลายาวนาน จนมาถึงปีสองพันห้าร้อยนะครับ ได้มีการเปิดกุอย่างเป็นทางการเมื่อปีสองพันห้าร้อยนะครับ พระที่ออกจากกุตอนปีสองพันห้าร้อยจะมีตายางวัดทุกองค์นะครับ นะครับ อันนี้เป็นพระชุดแรกนะครับเขาเรียกว่าพระชุดแรกๆ คือมีการนำพระออกจากเจดีย์ในชุดแรกๆนะครับ เลยไม่มีตายางวัดนะครับ เพราะว่าออกเป็นครั้งแรกๆนะครับ ก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับ นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนี่เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ เก่ามากครับ นี่ครับ นี่ครับ พระบางขุนพรหมเขาเลยเรียกเป็นสองยุคนะครับ เขาเรียกว่ายุคกุเก่ากับยุคกุใหม่นะครับ ยุคกุใหม่ก็คือปีสองพันห้าร้อยนะครับ ยุคกุเก่าก็คือว่าตั้งแต่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ท่านมรณภาพก็เป็นยุคกุเก่านะครับ นี่อันนี้ที่ผมนำมาแบ่งปันให้ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เป็นยุคแรกหรือยุคต้นยุคกุเก่านะครับ ยุคเดียวกันเลยนะครับเนี่ย นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับ ซึ่งนำพระมาครับ เป็นพิมพ์ลุงพุทธเนี่ยมากดพิมพ์แล้วก็บรรจุไว้ที่วัดบางขุนพรหมนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่ครับ องค์ที่สามนะครับ นี่ครับ เนื้อหาสวยเก่าธรรมชาตินะครับ นี่ครับ โอ้โหเก่ามากเลยครับ องค์นี้นะครับ หมายเลขสามนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ธรรมชาติพระเก่าครับ นี่ครับ นี่ครับ ของเก่าดูง่ายครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ หมายเลขสามนะครับ ต่อมาหมายเลขสี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขสี่นะครับ นี่ครับ หมายเลขสี่นะครับ องค์นี้ นี่ครับ เนื้อหาเก่ามากเลยครับ นี่องค์ที่สี่นะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับโหเนื้อเก่ามากเลยครับเนี่ยดูมวลสารซุ้มกอเนี่ยพี่เห็นไหมครับ นี่รอยปาดทิ้งเฉียงเห็นไหมครับเนี่ยช่วงนี้นะครับเนี่ยอ่านี่ครับเบอร์สี่นะครับ สนใจองค์ไหนรีบทักรีบโทรได้เลยนะครับนะ ปิดก่อนได้ก่อนนะครับ อันนี้องค์ที่ห้านะครับนี่ครับอันนี้หมายเลขห้านะครับดูนะครับนี่โอ้โหเก่ามากเลยนะครับนี่ครับพี่ๆอันนี้หมายเลขห้านะครับนี่ครับนี่พี่ๆหมายเลขห้านะครับ ต่อมาหมายเลขหกนะครับ หมายเลขหกนะครับ นี่นะครับ นี่หมายเลขหกนะครับโอ้สวยมากเลยครับนี่ครับคราบน้ำมันตังอิ้วยังอยู่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับคราบเหลืองๆคราบกุคราบน้ำมันตังอิ้วนี่คือแบบขึ้นเลยครับนะแล้วก็พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมร่องหน้าอกเนี่ยลึกหรือคมชัดเลยนะครับ นะครับดูครับ เป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ ยุคต้นนะครับยุคต้นนะพี่ ต่อมาหมายเลขเจ็ดนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ยุคต้นนะครับ นี่ครับหมายเลขเจ็ดนี่สวยสมบูรณ์ดีครับ นี่ครับ เห็นไหมครับคราบเหลืองๆนี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยครับ เม็ดซุ้มกอเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดซุ้มกอนะครับ นี่ด้านหลังเป็นคราบแบบนี้นะครับบางขุนพรหมเลยนะครับ อยู่ที่ชั้นนะครับเขาเรียกว่าอยู่ที่ชั้นของ พระนะครับ อยู่ลึกอยู่กลางอยู่บนนะครับ พระทับกันเป็นชั้นๆนะครับนี่นะครับแล้วก็มีขอบบังคับพิมพ์นะครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับขอบบังคับพิมพ์นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับ นี่ครับองค์ที่แปดนะครับ นี่ครับบูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ สององค์ สององค์เก้าร้อยนะครับนะอ่ะจัดโปรโมชั่นนะครับสององค์เก้าร้อยนะครับ นะครับสามองค์ สามองค์พันสามนะครับ องค์เดียวห้าร้อยนะครับสององค์เก้าร้อยสามองค์พันสามนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยดูครับพี่เก่ามากเลยครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลขแปดนะครับ ต่อมาหมายเลขเก้านะครับ นี่ครับหมายเลขเก้านะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับหมายเลขเก้านะครับองค์นี้นะครับ อ่านี่ครับ เห็นไหมครับนี่เก่ามากเลยครับ ครับองค์ที่เก้านะครับ ต่อมาองค์ที่สิบนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบนะครับ นี่พี่ครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับพวกเม็ดซุ้มกอเนี่ยครับยังอยู่เลยครับเห็นไหม เป็นพิมพ์ใหญ่วัดบางขุนพรหมนะพี่ นะครับ กูเก่านะครับกูเก่า นี่ครับ บูชาหนึ่งองค์ห้าร้อยนะครับ สององค์เก้าร้อยสามองค์พันสามนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบสองนะครับองค์นี้นะครับ นะครับพิมพ์คมลึกเลยนะครับพิมพ์ลึกนะครับ คาบไขขึ้นเลยนะครับนี่เป็นคาบไขคาบกุบางขุนพรหมนะครับนี่แบบนี้นะครับ ซึ่งจะขึ้นเป็นคล้ายๆฟองเต้าหู้นะครับบางท่านนะครับเรียกว่าเป็น เม็ดๆแบบนี้เหมือนเป็นเม็ดหางหางปลากระเบนนะครับนะหางปลากระเบน นะครับ นะครับ เนื้อจะมีคราบกุนะครับคราบตังอิ้วเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ ต่อมาเบอร์สิบสามนะครับ เบอร์สิบสามนะครับนี่ ดูนะครับเก่าสวยเลยครับ บางขุนพรหมนี่เป็นวัดสุดท้ายนะครับที่สมเด็จโตท่านสร้างพระสมเด็จไว้ให้นะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับหรือเขาเรียกว่าสร้างตามพระธรรมขันธ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์สิบสามนะครับ ต่อมาเบอร์สิบสี่นะครับ โอ้โหเบอร์สิบสี่นี่สมบูรณ์ดีนะครับเบอร์สิบสี่นี่สมบูรณ์ดีนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสี่นะครับ โอ้สวยดีครับเก่านะครับ เก่ามากๆนะครับเห็นไหมเม็ดของ พระซุ้มกอนะครับนะครับ มีทั้งเม็ดซุ้มกอแล้วก็ ใน คัมภีร์ใบลานนะครับเขาระบุไว้ว่ามีทั้ง มวลสารจากซุ้มกอนะครับแล้วก็ มวลสารอิฐนะครับเขาเรียกว่าอิฐแดงนะครับอิฐตามพระเจดีย์เก่านะครับนะ นะครับมันเป็นมวลสารด้วยนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสี่นี่สวยดีนะพี่นะ ต่อมาเบอร์สิบห้าครับ นี่ครับเบอร์สิบห้านะครับ อ่าเบอร์สิบห้านะครับ นี่ครับเบอร์สิบห้านะครับเบอร์สิบห้านะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์สิบห้าครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์สิบหกนะครับ ดูครับพิมพ์ลึกนะครับ เบอร์สิบหกนะครับเบอร์สิบหกนะครับ นี่ครับเบอร์สิบหกนะครับ นี่ครับ นี่หมายเลขสิบหกนะครับ ต่อมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับองค์นี้นะครับ โอ้ยดูเนื้อนะครับสวยมากเลยพี่ๆ นะครับองค์นี้เบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหดูครับนี่ ขอบข้างครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาเบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับเบอร์สิบแปดนี่เป็นเนื้อดำนะครับ เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับเนื้อดำนะครับ นี่ครับ เบอร์สิบแปดนี่เป็นเนื้อดำนะครับเห็นไหมครับมวลสารล้วนนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์สิบเก้านะครับ นี่ครับเบอร์สิบเก้านะครับ โอ้โหสวยมากๆเลยนะครับเนี่ย มวลสารครบทุกองค์นะครับ นี่ครับอันนี้เบอร์สิบเก้านะครับ นี่ครับโอ้โหดูคราบกุเลยครับ นี่ครับเม็ดมวลสาร นะครับต่อมาเบอร์ยี่สิบนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับเบอร์ยี่สิบนะครับ นี่ครับ นี่ครับเลขยี่สิบนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ โอ้เก่ามากเลยครับพี่ๆ นะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับคาบไข่คาบกุนะครับ นี่ครับต่อมาหมายเลขยี่สิบสองนะครับ โอ้โหองค์นี้เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับ นี่ครับบูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับสององค์เก้าร้อย สามองค์พันสามนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมากเลยพี่ นะครับดูครับพิมพ์ลุงพุทธนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสามนะครับ นะครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับ นี่พี่ โอ้โหดูครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับนี่ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับ ครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ พิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ คมลึกดีนะครับ นี่ครับราคาดูง่ายมากครับพระเก่านะครับ นี่ครับมวลสารครบนะครับ ต่อมาเลขยี่สิบห้านะครับ อ่านี่ครับเลขยี่สิบห้านะครับ โอ้นี่เป็นเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่พิมพ์ลุงพุทธนะครับ โอ้เนื้อเก่ามากเลยครับเนี่ย นี่ครับเนื้อเก่ามากเลยครับ นี่ครับพิมพ์ลุงพุทธนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบหกนะครับ นี่ครับดูครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับตรงนี้นะครับ ดูมวลสารครับนี่ นะครับ นี่ เศษไม้นะครับยังอยู่เลยครับนี่ นี่ครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับตรงนี้นะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่พี่ เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต่อมาครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ ดูนะครับ มวลสารชัดเลยครับนี่ พระเนื้อเก่ามากเลยครับพี่ นะครับ เบอร์ยี่สิบแปดนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาเลขยี่สิบเก้านะครับ นี่ครับเลขยี่สิบเก้านะครับ นะครับนี่เลขยี่สิบเก้านะครับสวยเก่าเลยครับ นี่ครับเลขยี่สิบเก้านะครับ ต่อมาเลขสามสิบครับ <coughs> นี่ครับเลขสามสิบนะครับ นี่พี่ดูครับโอ้โหเก่ามากเลยนะครับพี่ สวยนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์สมบูรณ์เลยนะครับ องค์นี้สมบูรณ์เลยครับ นี่สมบูรณ์เลยครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ ต่อมาเลขสามสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ เลขสามสิบเอ็ดนะครับ โอ้ยเก่ามากเลยพี่พี่ นี่ครับเลขสามสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ นี่ ต่อมาเลขสามสิบสองนะครับ นะครับ องค์นี้เลขสามสิบสองนะครับ บูชาองค์ละห้าร้อยนะครับ ส่งฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ นะครับ สององค์เก้าร้อยนะครับ สามองค์หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ นี่ครับ นี่พี่ๆดูครับ สวยมากเลยพี่ นี่ครับ อันนี้องค์ที่สามสิบสามนะครับ นี่สามสิบสามนี่ก็สมบูรณ์ดีครับพี่ ครับ สามสิบสามก็สมบูรณ์ครับพี่ ครับ นี่ครับ ต่อมาเลขสามสิบสี่นะครับ นะครับ เลขสามสิบสี่นะครับ นี่ครับ เลขสามสิบสี่นะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ ต่อมาเลขสามสิบห้านะครับ นี่ครับ เลขสามสิบห้านะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ต่อมาเลขสามสิบหกนะครับ นี่ครับองค์สุดท้ายนะครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับเบอร์สามสิบหกนะครับ นี่ครับเบอร์สามสิบหกนะครับปิดพระตามหมายเลขเลยนะครับปิดพระตามหมายเลขนะครับ ปิดองค์ไหนแจ้งตามหมายเลขได้เลยนะครับ นะครับท่านใดที่แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามานะครับแจ้งเลขด้วยนะครับ นะครับทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ นะครับบูชาองค์ละห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับสององค์เก้าร้อยส่งฟรีนะครับ สามองค์ หนึ่งพันสามร้อย บาทส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับเนื้อเก่าถึงยุคเป็นยุคต้นนะครับการันตีโดยเพจมรดกพระเครื่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีพระบ้านแล้วก็มีสมเด็จอีกทีรอบเย็นนะครับนะช่วงเช้านี้นะครับแบ่งปันพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกันก่อนนะครับนะ สนใจทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ